เปิดประวัติผู้ว่าหมูป่านายณรงค์ศักดิ์หัวเรือใหญ่ปฏิบัติการถ้ำหลวงก่อนสิ้นใจด้วยโรคมะเร็ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร หรือผู้ว่าหมูป่า อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เสียชีวิตที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยโรคมะเร็ง อายุ ห้าสิบแปด ปี และเตรียมนำศพไปบำเพ็ญที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนสำหรับนายณรงค์ศักดิ์มีบทบาทอย่างมาก เมื่อครั้งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ในเหตุการณ์เด็กทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ สิบสาม คน ที่ติดในถ้ำหลวง วนอุทยานถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผ่านรูปแบบการบูรณาการ แก้ไขสถานการณ์ซึ่งหน้า และการให้สัมภาษณ์สื่ออย่างตรงไปตรงมา ชัดถ้อยชัดคำ จนได้รับฉายาจากสื่อว่าผู้ว่าหมูป่า และจากเหตุการณ์นั้นเองค่ะ กระแสสังคมหนุนเสริมกลายเป็นแรงเชียร์ นายณรงค์ศักดิ์ถูกคำสั่งโยกย้ายจากเชียงรายไปพะเยาที่เล็กกว่า สังคมวิจารณ์มหาดไทยในเชิงลบ จนมีคำสั่งย้ายไปที่ลำปางและปทุมธานี กระทั่งมีชื่อที่คนอยากให้เป็นแคนดิเดตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอีกด้วย สำหรับประวัติและผลงานผู้ว่าหมูป่า นายณรงค์ศักดิ์เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยแปด เป็นคนอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตท มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำหรับนายณรงค์ศักดิ์หรือผู้ว่าหมูป่า ก่อนหน้านี้ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมกรมที่ดิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ